สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็พาน้องมุกนะครับ ผมมาเดินเล่นนะครับผมเดินทานหญ้าเดิน ทานต้นไม้นะครับ ผมอยู่ข้างทางนะครับ ผม นะครับผม ทางเข้าบ้านหนองบัวนะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่ทางหน้าทางเข้าวัดป่านะครับ ผม เนี่ยนะครับ ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เดินกลับก็จะให้น้องมุกเดิน กินหญ้านะครับ ผมเดินทาน เครือไม้ไปเรื่อยนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กินหน่อยบนซูเปอร์ จะเดินกลับอย่างเดียวเลยนะครับ ผม ให้เดิน ทาน ต้นควายนะครับ ผมเครือ นี่นะครับ ผม เครือไม้นะครับ ผม ต้นไข่นะครับ ผมแล้วก็ต้น เครือหมาเครือ ต้น ตดหมานะครับ ผม ก็ มาปล่อยให้น้องมุกนะครับ ผมเดิน เดิน เล่นนะครับ ผมแล้วก็เดินกินผลไม้กินหญ้านะครับกินต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมเดินก่อนไม่ได้เดินนำหน้าไม่ได้เลยนะครับ จะรีบไปเลยอย่างเดียวเลยน้องมุกนี่ โอ้ยแอปอะ หากินต้นไม้หน่อยเร็ว ต้นมะขามนะครับ ผม ครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับ ผม ก็จะมืดหน่อยนะครับ ผมมืดแล้วนะครับผมมาทางนี้มืดครับ ผมโอ้มืดนะครับ ผม เหมือนจะมืดนะครับ นะครับ ผม ตอนมาก็เดินกินมาเรื่อยๆนะครับ ผมเดินมากินมาเรื่อยๆนะครับ ผม แต่พอควานไม่ได้ลง ถ่ายนะครับ ผม พอควานมาคนเดียวนะครับ ผม มาคนเดียวนะครับ ผมอยู่ฝั่งนู้นก็จะ ยากหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าเป็นทางโค้งนะครับ ผมทางโค้งแล้วก็รถขับแรงนะครับ ผมน้องมุกก็ ทาน มาเรื่อยๆนะครับ ผม กลัวรถเฉียวนะครับ ผม อันนี้ก็อยู่ทางตรงแล้วนะครับ ผมทางตรงอันนี้เข้าไปบ้านหนองบัวนะครับ ผมนี่นะครับผมบ้านหนองบัวแล้วนะครับ ผม นะครับ ผม ก็ช่วงนี้ก็พาน้องมุกออกมาเดินทุกวันนะครับผมเดินทุกวันนะครับผม แต่บางวันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า พอควานมาคนเดียวนะครับผม บางวันลงมาพอควานลงมาเดินนะครับผมน้องมุกก็ ไม่ทานนะครับผมเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินไปเรื่อยๆจน ถ่ายไม่ได้นะครับผม ถ่ายคลิปทำให้เราถ่ายคลิปไม่ได้นะครับผมเพราะควานถ่ายคลิปไม่ได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้พ่อ แม่รับชมนะครับผม วันนี้ก็น้องก็จะนิ่งหน่อยนะครับผมนิ่งนะครับผมก็เดินกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผมพอควานก็เลย ถ่ายได้นะครับผมวันนี้ น้องมุกกินนะครับผมกิน บางวันเรามาเดินแต่น้องไม่กินเราก็ ถ่ายไม่ได้นะครับผม บางครั้งก็ถ่ายไม่ได้นะครับผมถ่ายคลิปไม่ได้นะครับผม น้องไม่นิ่งนะครับผมน้องไม่อยู่เป็น อยู่ น้องไม่กินนะครับผมบางครั้งน้องก็ไม่ทานนะครับผม ทานก็ทานแบบน้อยๆนะครับผมเดินมากกว่านะครับผมแต่วันนี้ก็ เห็นน้องทานได้น้องอยากทานนู่นทานนี่นะครับผมหยิบจับ อันนั้นอันนี้เข้าปากนะครับผมทานนะครับผมก็พอควานก็เลยมีโอกาสได้ลงมา ถ่ายคลิปนะครับผม นี่นะครับผมดูน้องมุกทานนะครับผมก็พอควานก็ต้องระวังรถนะครับผมต้องระวัง รถให้น้องด้วยนะครับผม เผื่อรถมาแรงนะครับผมรถขับมาเร็วนะครับผม ก็จะได้โบก ให้ชะลอนะครับผมโบกให้ชะลอ กินเครือแดงนะครับผมเครือแดงนะครับผมต้นคอย ท้องก็เริ่ม มี น้ำมีนวลขึ้นนะครับผมเริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับผม เริ่มกิน หญ้ากินต้นไม้นะครับผมได้เต็มท้องนะครับผม เมื่อวานก็ตัดต้น ถอนมาให้กินแต่ก็ทานได้ นิดเดียวนะครับผมทานไม่เยอะนะครับผม ร่างกาย จะกลับมาสู่ปกติแล้วนะครับผมน้องไม่ได้เจ็บท้องไม่ได้อะไรแล้วน้องก็จะ ไม่ค่อยกินต้นไม้สักเท่าไหร่นะครับผมต้นมะข่อยหรือต้นไทรอย่างนี้ไม่ค่อยกินนะครับผม ต้นข่อยต้นทอนต้นไทรอย่างนี้ก็เป็นยานะครับผม ต้นโพนะครับผม โอ้รถมาแรงนะครับผมดูมาแรงมากเทียบก้อย ดูนะครับผมถ้าพอควานเข้ามาใกล้ๆก็ประมาณนี้นะครับก็จะเดินนะครับผม จะเดินทำให้เรา ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับผม ก็จะเดินอย่างเดียวนะครับผมไปอย่างเดียวเลยนะครับผม ไม่แวะไม่ทานนะครับผมไม่แวะไม่ทานเลยนะครับผมนี่ดูนะครับผม ดูต้นไฟสวยๆจะแวะไหมโอ้เอา บน เอา บนสู้บน บางครั้งรถขับมาแรงนะครับผมน้องก็ทำให้น้องเสียวรถนะครับนี่นะครับผมรถขับมาแรงก็ทำให้เสียวนะครับผม รถไถมาด้วย รถไถมา เทียบ ยืนมองรถไถก่อนให้รถไถไปก่อนยืนมอง ยืนมอง ไปแล้วหมดแล้วอ่ะไปทานยาต่อ นะครับผม บางครั้งก็เขาขับมาเร็วนะครับผมขับมาเร็วเราก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงน้องมุกนะครับผม เป็นห่วงน้องช้างของเรานะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่านะครับผม ถ้าเห็นก็ ดีใจนะครับผมถ้าไม่เห็นก็อาจจะ มีอาการเฉียวชน เดี๋ยวมุก ดูแมงครับแมงกัด เอา ได้แล้วนะครับผมตายแล้ว แมงวันตัวใหญ่นะครับผม เยอะด้วย หลายตัวเลยบินวนเลยโอ้ตีแล้วตายแล้ว ครับ ครับผม คุณลุงยานะครับผม เจ้าของ ปู่ทองคำนะครับผม เห็นน้องมุกก็แวะทักทายนะครับผมปิ๊กปิ๊กใส่นะครับผม กินต้นมะขามนะครับผมชอบมากเลยต้นมะขามนะครับผม กินต้นมะขามนะครับผม ถ่ายคลิป จีน่า พอจะปลาเจี๊ยกได้ชัดเลย กินต้นมะขามได้เรื่อยๆนะครับผมต้นมะขาม ดูนะครับผม ต้นนี้รูดใบจนหมดแล้วนะครับผม ต้นเล็กต้นนี้นะครับผมรูดใบจนหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้นิ่งนะครับผมวันนี้นิ่งมากเลยเดินกินหญ้านะครับผมเดินกิน หญ้าข้างทางนะครับผม กินต้นไม้กินต้น ต้นข่อยต้นมะขามนะครับผม นิ่งมากเลยนะครับผมวันนี้ เริ่มจะนิ่งแล้วนะครับผมเริ่มจะ น้องจะนิ่งขึ้นแล้วนะครับผม ไม่เหมือนตอนเพิ่ง กลับจากโรงพยาบาลใหม่ๆนะครับผม ตอนนั้นจะดิ้นมากจะอยู่ไม่เป็นสุขนะครับผมจะไม่ค่อยกินนะครับผมก็จะเดินอย่างเดียวนะครับผม ทำให้พ่อควานก็ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับผมถ่ายคลิปไม่ถนัดนะครับผม ถ่ายไปคำหนึ่งก็เรียกน้องคำหนึ่งถอย ถอยเลยถอย ถอยมามามา ถอยมาถอยมา ถอยมา นี่นะครับผมก็เริ่มแล้วนะครับผม ถอย นะครับผมไลน์นี้ก็ยาวนานแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพ่อควานแม่ควานได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องมุกด้วยนะครับผม สวัสดีครับไปเข้าบ้านเขาแล้วนะครับผม